สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube มาวันนี้กินง่ายๆตามสไตล์สาวโคราชพเนจรนะจ๊ะ วันนี้ก็มีลาบไก่แบบคลีนๆเนาะ ข้าวก็เป็นข้าวกล้อง ถั่วก็มีฝักผักก็มีถั่วฝักยาว ต้นหอมนิดๆหน่อยๆเนาะ กินกะ มากินจ้ะ กินข้าว มาจ้ะ โอ้พี่น้องจ๋า กว่าได้แต่ละคลิป <laughs> เรื่องง่าย ทนดูเอาเด้อพี่น้องจ๋า มือใหม่ สถานที่ก็ไม่มี กินแล้วก็ต้องเคี้ยวช้าๆ ด้วยอายุเยอะ ระบบย่อยไม่ดีอ่ะ พี่น้องจ๋า รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ้า ต้นหอมพี่น้อง ขับลม เพื่อนๆจ๋าสาวโคราชขอถามหน่อยจ้ะว่าเพื่อนๆใช้คลิปอะไรตัดต่อ สาวโคราช โหลดแอปนี้มาแล้วมันดับอ่ะจ้ะมันดับ คอยแต่จะต้องแตะกล้อง ผัก ของสวนเพื่อนบ้าน หน้าแล้ง อร่อยมาก พอได้ทำแล้วก็คิดถึงคอมเมนต์คิดถึงเพื่อนๆ ต้นหอมน่ะ ต้องล้างดีๆ เอาอีกแล้วเพื่อนๆช่วยแนะนำหน่อยจ้าว่าเพื่อนใช้ แอปอะไรถ่าย เอาแล้วดับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว คืนนี้ สาวโคราช ก็จะต้องกล่าวคำว่าขอลา และก็สวัสดีทุกๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจสาวโคราชนะคะ สาวโคราชจะพยายามทำคลิปให้มันดีต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวโคราชไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย